นะครับเรามาเริ่มกันที่การเปิดตัวนักล่าฝัน True เอ เอฟ สิบสอง ก่อน
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็อีกสองคนละน้องสองคนด้วยกัน
คือเราทยอยทยอยปล่อยคลิปกันมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นคิวของน้องคนไหน
ติดตามเลยครับ นะครับเราก็มากันที่การประกาศรายชื่อนะครับ สิบสอง คนผู้ขาผู้เข้ารอบเป็นนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season สิบสอง นะครับและในวันนี้ก็ถึงคิวของสองสาวสองสไตล์นะครับที่ถูกเซอร์ไพรส์จนน้ำตาไหลเริ่มจากสาวน้อยเสียงแบ๊วนะครับวัย ยี่สิบ ปีพลอยใส ธัญลักษณ์โชคธนาเดชนะครับจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเรื่องร้องเรื่องเต้นไม่เป็นรองใครครับเพราะว่าความถนัดของเธอก็คือเพลงคลาสสิกโอเปร่ารวมถึงเพลงการ์ตูนดิสนีย์นะครับการเต้น belly dance นะครับ cover รำไทยที่ฝันใฝ่ว่าจะประสบความสำเร็จเป็นศิลปินและก็มอบความสุขให้กับคนฟังทุกคนครับ
ด้วยด้วยเสียงแบบนี้พูดจาแบบนี้เหมือนเฮ้ยมันทำเป็นบ้องแบ้วอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีคนบอกว่า ไม่ไม่เชื่อว่าเป็นเสียงหนูค่ะ
คือตอนนี้ภาพมันคือน้องพลอยใส เลิกร้องไห้ก่อนคนเรามันต้องมีหวัง เสียใจไหม
เสียใจที่รู้ว่าไม่ติด
จริงๆแล้วกูอยากจะบอกหนูอย่างนะว่าหนูเป็นหนึ่งในสิบสองคนสุดท้ายของ เอ เอฟ ซีซั่นนี้
เช่นเดียวกับสาวลูกทอมบอยจ้าโอการธิดาผ่องพักเจ้าของความสามารถหลากหลายทั้งร้องเพลงเล่นกีตาร์ตีกลองเธอทำได้หมดค่ะซึ่งก็อุตส่าห์มีคุณแม่นะคะมาช่วยเล่นละครให้ลูกสาวออกมาเจอกันกับสามรุ่นพี่ ที ยู Folk Song แท็บบี้เต้และก็เมย์ที่นำความฝันในการเป็นนักร้องอาชีพมาให้ค่ะ
สิบสองคนของบ้านใน เอฟ สิบสอง ครั้งนี้
เหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อยอ่ะ
มีอะไรมาบอกด้วย
มีอะไรเนี่ย
อยากรู้เปล่า
มีอะไรอ่ะ
มีรถนำโชคมาหนึ่งคัน
อะไร
อยากรู้เปล่า
อะไรอ่ะ
รถ
เย้ หนึ่งในสิบสองนักล่าฝัน Academy Fantasia สิบสองครับผม
อ่านะครับคุณสามารถเข้าไปอัปเดตนักล่าฝันของเรากันได้นะครับ ทาง Facebook เอ เอฟ Update นะฮะแล้วก็ YouTube True Visions Official ครับ
แหมเหลืออีกสี่คลิปนะคะที่เรายังไม่ได้ดูกัน
ถูกต้อง
อืมเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยนะเขาถ่ายทำออกมาเขาบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ทุกคลิป
ครับ อืม
บางคนกระซิบมาดูแล้วล่ะเขาบอกว่าทีมงานบอกว่าเฮ้ยบางอันนี่ยิ่งกว่านี้อีกนะ
แต่เอาจริงนะ ลึกๆเนี่ย
อืม
ผมมีอะไรไม่สบายใจแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาข่าวให้มันนั่นก่อนแล้ว
เอ้า นั่นมีความลับ
นิดนึงไม่สบายใจ
อ่ะไม่เป็นไรปล่อยลุงเขาไปเถอะค่ะเขาชอบอย่างเงี้ยแหละนะคะ
ครับ นะ
มามากันที่น้องพิชกาชัยดีกว่าด้วยความที่ว่ามีปัญหาตั้งแต่ตอนนู้นเลยการไปเล่นซีรีส์เอ่อ Ugly Betty Thailand แล้วอยู่ดีก็ถูกถอดเพราะเหมือนกับว่า
ครับ อืม ที่
ไอ เอส บอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ได้รับการขออนุญาตนะ
เออ
ไปมาต้นเหตุนั่นแหละทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา
เหรอ
จนตอนนี้ถึงกับว่าต้องฟ้องศาลน่ะ
คือฟ้อง อาร์ เอส อะนะ
ถูกต้อง จากกรณีเมื่อปีที่ผ่านมาหนุ่มหล่อเสียงดีพิชกาชัยไปรับเล่นละครกับช่องอื่นที่ไม่ใช่ต้นสังกัดอย่าง อาร์ เอส นะคะ และภายหลังถูกผู้ใหญ่สั่งให้ถอนตัว จนตนไม่พอใจแล้วก็รู้สึกว่าโดนกีดกันงาน เพราะต่อมาทางผู้ใหญ่ก็ส่งเด็กคนอื่นไปแคสแทน ส่งผลให้ในตอนนั้นเจ้าตัวตัดสินใจจะเข้าคุยกับผู้ใหญ่เรื่องที่เออทำไมไม่ป้อนงาน แล้วก็แถมยังกีดกันไม่ให้รับงานเองด้วย
พี่ออฟ
จนตอนนี้ก็ไร้ผลงานมานาน
พี่ออฟ
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลค่ะ
ได้ยินปะ เดี๋ยวหนูจะเอาเจสสิก้านะ
เพราะว่าเมื่อเช้าวันนี้นะครับ เวลาประมาณสักเก้านาฬิกานะครับ พิชเองก็เดินทางไปฟ้อง อาร์ เอส ที่ศาลแพ่งรัชดา เรื่องของสัญญาไม่เป็นธรรม และให้ค่าตัวไม่ครบนะครับ ถึงแม้ว่าสัญญาของตัวเองจะเหลืออายุอีกหนึ่งปีก็ตามครับ แต่ตามที่กฎหมายสามารถมีเงื่อนไขที่สามารถยกเลิกสัญญาได้นะครับทาง True Inside เองก็เป็นสื่อเดียวนะครับที่ปักหลักรอนะครับจนตั้งไปกันตั้งแต่เก้าโมงเนี่ยแหละฮะจนถึงเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงน้องเขาออกมาก็มีการเจาะไมค์สัมภาษณ์นะครับถือว่าเป็นสื่อแรกเลยนะครับผมอ่ะตกลงเรื่องราวจะเป็นยังไงจะมีการไกล่เกลี่ยกันอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าครับพี่ครับ
คงจะต้องนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งคือศาลก็พยายามจะ ไม่ให้เป็นเรื่องเป็นราวจะได้ไม่ต้องสู้กันครับทิศทางของเรื่องยังไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังต้องมาไกล่เกลี่ยกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ถึงจะสรุปได้ว่า จะต้องสืบพยานลุยต่อหรือว่าพรุ่งนี้อ่ะหรือไม่พรุ่งนี้ก็อาจจะจบเลยก็ได้ครับ จริงๆผลกระทบผมว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เอาเอาจริงๆแล้วผมแค่ ต้องการ รับงานต้องการ เราก็เราก็ต้องใช้ใช้ชีวิตนะครับเพราะว่าเพราะเพราะฉะนั้นเราก็ ก็ต้องหาหาทางที่เราจะทำงานได้ครับแต่ถ้าให้พูดถึงผู้ใหญ่ผมก็ยังเคารพอยู่เหมือนเดิมยังรู้สึกดีอยู่เหมือนเดิม แต่แค่ผมต้องการว่าโอเคมัน คือยังไงจะทางใดทางหนึ่งมันต้องมีทางออกอะครับปัญหาทุกอย่างมันต้องมีมีทางออกไม่ใช่ว่ามันต้องคุยคุยกันนะไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่คุยกันมันก็จะไม่เกิดเกิดไม่เกิดอะไรเลยผมก็ยังต้องใช้ชีวิตต่ออะไรเงี้ยต้องหาหาเงินหาหางาน เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอว่าเออลองคุยกันมันต้องมีทางออกสักทางครับ
คือเห็นบอกนะคะว่าพิชก็แอบเล่ามานะว่าในค่าย อาร์ เอส คนอื่นๆก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อยแตกต่างกันไปอะไรแบบนี้
แต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่ายังฟ้องกันไม่เสร็จก็แปลว่าน้องก็ไม่มีโอกาสได้ไปรับงานที่อื่นเลยเหรอแล้วเขาจะกินอยู่ยังไงอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ถือว่าเซ็นสัญญากับต้นสังกัดหมดนะ
ค่ะ อืม ก็นี่ไงตอนนี้ก็ตัดสูทขายไง
ตอนตอน
อ๋อขายใน ไอ จี อ่ะลองเข้าไปดูของเขานะคะจำชื่อแบรนด์ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเออเดี๋ยว เออเออเออเผื่อจะใส่แล้วได้หล่อเหมือนน้องเขา
เออ สมทบ อือหือหล่อไม่หล่อมันขึ้นอยู่กับหน้าค่ะมันไม่ได้ขึ้นกับสูตร
หมดสิทธิ์แล้วล่ะ
เออ <laughs>